ครับสวัสดีครับ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 5 นะครับสำหรับโปรแกรม ระบบการจัดการข้อมูลสำหรับธุรกิจทุกประเภทนะครับ ใน EP นี้ก็จะพูดถึง ข้อมูลเกี่ยวกับการรับสินค้าเข้าสต็อกนะครับ การรับสินค้าเข้าสต็อกเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเข้าสู่เมนูระบบงานนะครับการรับสินค้าเข้าสต็อกหรือการรับสินค้าเข้าคลังสินค้าของเรานะครับ บางคนก็เรียกคลังสินค้าบางคนก็เรียกสต็อกสินค้านะครับก็คืออันเดียวกันนะครับโอเค อันนี้คือเป็น เขาเรียกว่าเป็นส่วน หรือเป็นแบบฟอร์มในการรับสินค้าเข้านะครับเดี๋ยวผมจะมีข้อมูลนะครับ ที่สำคัญสำหรับการรับสินค้าเข้า ให้ทุกคนได้ รับทราบข้อมูลโดยคร่าวๆโดยมีคุณสมบัติที่ดีมากมายนะครับการรับสินค้าเข้าเนี่ยก็คือสามารถช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการ จัดการในเรื่องของสต็อกและก็ ธุรกิจของคุณได้นะครับผมจำแนกออกมาเป็น8หัวข้อนะครับทุกคนลอง ฟังข้อมูลที่ผมได้แนะนำเหล่านี้นะครับข้อที่1ก็คือช่วยควบคุมในเรื่องของคลังสินค้าเช่นจำนวนสินค้าที่เพิ่มนะครับหรือลดลงจากการขายเนี่ยได้อย่างชัดเจนนะครับอันนี้ข้อนี้ก็ เขาเรียกว่าการตัดสต็อกหรือการอัพสต็อกเนี่ยไม่ว่าจะรับสินค้าเข้าหรือขายออกนะครับจำนวนของสินค้าเนี่ยจะอัปเดตอัตโนมัตินะครับอันนี้คือในส่วนของ การเพิ่มหรือลดนะครับข้อที่2ก็คือช่วยป้องกันในเรื่องของการขาดทุนในการรับสินค้าเข้านะครับและการตรวจสอบความถูกต้องของสินค้านะครับการรับสินค้าเข้าสต็อกตรงนี้ก็ช่วยในเรื่องของ การตรวจสอบคุณภาพของสินค้าด้วยไม่ใช่แค่จำนวนสินค้าที่เรารับเข้าเท่านั้นนะครับหากสินค้าเกิดการเสียหายนะครับอันนี้เราก็สามารถที่จะ ส่งคืนหรือเปลี่ยนสินค้าได้นะครับโดยที่เรายังไม่ได้รับจำนวนเข้าสต็อกจริงๆนะครับก็คือมีการตรวจสอบก่อนนะครับ3ก็คือช่วยในการวางแผนในการสั่งซื้อสินค้านะครับ ระบบการรับสินค้าเข้าช่วยในการวางแผนสั่งซื้อสินค้าในอนาคตเนี่ยได้นะครับเพราะคุณสามารถจะรู้ข้อมูลการรับเข้าที่ผ่านมาและก็นำข้อมูลในการรับเข้าเนี่ยสามารถนำมาวิเคราะห์เพื่อกำหนดในการสั่งซื้อ สินค้าในแต่ละบริษัทหรือ ในครั้งถัดไปนะครับ ต่อมาหัวข้อที่4นะครับก็คือการตรวจสอบคุณภาพของสินค้าอย่างที่ผมบอกว่าการรับสินค้าเข้าเนี่ยมันสามารถช่วยในการตรวจสอบสินค้าว่าสินค้าเนี่ยสมบูรณ์ไหมนะครับหรือมีการเสียหายหรือเปล่านะครับต่อมาข้อที่5นะครับก็คือการใช้ในเรื่องของบาร์โค้ดนะครับ ผมพยายามเน้นนะครับในการทำงานของระบบเนี่ยหากเรามีตัวสแกนบาร์โค้ดนะครับก็สามารถที่จะช่วยในเรื่องของลดความผิดพลาดในการบันทึกข้อมูลได้เป็นอย่างดีนะครับอันนี้ ข้อที่6นะครับก็คือ ช่วยในเรื่องของการวางแผนการผลิตนะครับถ้า คู่ค้าหรือตัวเราเองที่ผลิตสินค้าเนี่ยเราก็สามารถที่จะ ทำการวางแผนในการผลิตได้นะครับการที่เรารับสินค้าเข้าเนี่ยเป็นข้อมูลสำคัญสำหรับการปรับปรุงนะครับในการผลิต แต่หากเป็นการสั่งซื้อจากคู่ค้าเราก็สามารถนำ ข้อมูลเนี่ยมาปรับปรุงเพื่อการซื้อในครั้งต่อไปได้นะครับ ต่อมาข้อที่ 7 ช่วยเพิ่มนะครับความโปร่งใสในการบริหารจัดการเพราะจำนวนที่รับเข้าอย่างถูกต้องเนี่ยก็สามารถที่จะทำให้ เขาเรียกว่าธุรกิจของเรานะครับลดความเสี่ยงลงไปนะครับในเรื่องของสินค้า ข้อที่8นะครับก็คือการตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้เร็วนะครับอันนี้ก็มีส่วนสำคัญเช่นกันหากจำนวนสินค้าของเราในสต็อกเนี่ยเราสามารถจะรู้อยู่ ตลอดเวลานะครับเราก็สามารถที่จะเขาเรียกว่า ให้ความสะดวก นะครับให้ความสะดวกทั้งข้อมูลแล้วก็ตัวสินค้าที่มีอยู่จริงๆอย่างรวดเร็วนะครับอันนี้ก็จะส่งผลให้ธุรกิจของเราเนี่ยก็ดีขึ้นนะครับการรับสินค้าเข้าไม่เพียงแค่กระบวนการที่จำเป็นในการบันทึกข้อมูลแต่ยังเป็น ก้าวสำคัญนะครับที่ช่วยให้ธุรกิจของคุณเนี่ย เป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็ธุรกิจก็เสถียรด้วยนะครับอันนี้เป็นข้อมูลเกี่ยวกับการรับสินค้าเข้านะครับเป็นข้อมูลเกี่ยวกับ ใบรับสินค้าเข้าสต็อกทีนี้เรามาดูในส่วนของแบบฟอร์มนะครับที่เราสามารถที่จะกรอกข้อมูลได้เดี๋ยวผมจะ แนะนำเป็นตัวอย่างนะครับแนะนำเป็นตัวอย่างโดย ก็จะอธิบายในแต่ละส่วนไปนะครับ การที่เรารับสินค้าเข้าในสต็อกนะครับอันดับแรกเลยก็คือในเรื่องของเลขที่เอกสารในการรับเข้านะครับอันนี้เนี่ยก็คือเป็นเอกสารของเรานะครับเป็นเอกสารหรือใบรับเข้าของเรานะครับตรงเลขที่เนี่ยเราสามารถที่จะกำหนดในเรื่องของเลขที่ใบรับเข้า ของเราได้เองนะครับอาจจะกำหนดด้วยตัวเลขอาจจะกำหนดด้วยตัวเลขผสมตัวอักษรก็สามารถทำได้นะครับความยาวก็อยู่ประมาณ7ตัวอักษรนะครับ ผมจะลอง เขาเรียกว่าลองกรอกข้อมูลเข้าไปให้ทุกคนได้เห็นนะครับ โอเคผมกรอกเลขที่เข้าไปเป็นเลขที่สมมุติขึ้นมานะครับวันที่โทษนะครับ เมื่อเรากรอกเลขที่แล้วนะครับอันนี้ผมจะจัดลำดับให้ไป ที่เลขที่ อ้างอิงก่อนนะครับเลขที่อ้างอิงตรงนี้ก็คืออาจจะเป็นใบส่งของ ของคู่ค้าที่ส่งสินค้ามาให้เรานะครับเราก็สามารถที่จะบันทึกข้อมูลในส่วนของเอกสารอ้างอิงได้นะครับอาจจะเป็นเลขที่ใบส่งของอาจจะเป็นเลขที่ใบเสร็จนะครับอันนี้เราสามารถที่จะกรอกข้อมูลนะครับเพื่อเป็นหลักฐานได้ต่อมานะครับโอเคนี่ผมลองกรอกเข้าไปนะครับ ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของวันที่นี้ก็คือเป็นวันที่ที่เรารับสินค้าเข้าสต็อกนะครับถ้าเราต้องการ ให้มันเป็นปัจจุบันตรงกับวันที่เรารับนะครับในเครื่องคอมพิวเตอร์เราก็กด enter นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรามารับย้อนหลังเราก็สามารถที่จะกรอกในเรื่องของวันที่ย้อนหลังเนี่ยได้นะครับโอเคเมื่อกดวันที่รับเข้าไปนะครับก็สามารถที่จะระบุได้นะครับว่าเราสั่งซื้อสินค้ามา เราได้รับเครดิตกี่วันนะครับ เมื่อเรากรอกข้อมูลเครดิตของเรานะครับ ก็ วันที่ที่เราต้องชำระเงินเนี่ยก็จะปรากฏขึ้นมาให้เราเองอัตโนมัตินะครับอันนี้ก็จะนับ วันให้เราเองอัตโนมัติฉะนั้นเนี่ยในส่วนของผู้รับสินค้าก็คืออาจจะเป็นพนักงานหรือผู้ใช้งานนะครับตรงนี้เนี่ยมันสามารถที่จะเขาเรียกว่าสร้างรูปแบบออกมาได้2รูปแบบก็คือ1นะครับตรงข้อมูลพนักงานเนี่ย1ก็คือเราสามารถที่จะ กรอกรหัสของพนักงานลงไป ได้เลยโดยไม่ต้องคีย์ชื่อนะครับแค่กรอกรหัสพนักงานหรือรหัสพนักงานเรามาสร้างบาร์โค้ดเราก็สแกนเข้าไปได้ด้วย นะครับก็จะช่วยให้ง่ายแล้วก็เร็วขึ้นนะครับ อันดับที่2นะครับรูปแบบที่2เราสามารถที่จะระบุชื่อแบบที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับตรงนี้เราสามารถจะเพิ่มพนักงานของเราได้อันนี้ก็คือเราไม่ต้องกรอกรหัสนะครับก็พอมาถึง field ของพนักงานรับสินค้าก็จะปรากฏชื่อขึ้นมานะครับตรงนี้ใส่ได้เพิ่มได้ ปรับปรุงได้นะครับแก้ไขได้นะครับแล้วก็ยกเลิกได้ตรงนี้ชื่อพนักงานเราก็เลือกว่า ใครทำหน้าที่ในการรับสินค้านะครับ ใน เอกสารนี้นะครับเมื่อเราเลือกแล้วนะครับใช้เมาส์ double click ก็ได้นะครับเมื่อเราเลือกแล้วลำดับถัดไปก็จะเป็นในเรื่องของรหัสผู้ขายนะครับเราก็ใส่รหัสว่าเราซื้อมาจากบริษัท อะไรนะครับ อันนี้เราแค่เลือกนะครับเลือกแค่รหัสหรือสแกนบาร์โค้ดก็ได้นะครับเอารหัสนี้ไปทำบาร์โค้ดแล้วก็สแกนก็ได้นะครับหรือเราจะคีย์ก็ได้นะครับ สามารถทำได้หลายแบบนะครับชื่อที่อยู่เบอร์โทรข้อมูลที่เราต้องการจะ แสดงในใบรับสินค้าเข้าก็จะปรากฏขึ้นมาให้เราทันทีโดยที่เราไม่ต้องไปกรอกไม่ต้องไปนั่งพิมพ์อยู่นะครับข้อมูลในส่วนของผู้ขายเราก็กรอกเพียงครั้งเดียวนะครับในส่วนของ แฟ้มเก็บข้อมูลของผู้จำหน่ายสินค้านะครับเราก็ดึงมาในนี้ฉะนั้นเนี่ย ในเบื้องต้นตรงนี้นะครับข้อมูลที่เบื้องต้นที่ผมได้กรอกข้อมูลเนี่ยเราสามารถดึงข้อมูลมาจาก พนักงานได้แล้วนะครับจากแฟ้มข้อมูลพนักงานแล้วก็แฟ้มข้อมูลของผู้จำหน่ายสินค้านะครับ2แฟ้มแล้วนะครับในเรื่องของใบรับสินค้าเข้าเนี่ย ต่อมานะครับแฟ้มอีกแฟ้มหนึ่งก็คือเกี่ยวกับตัวสินค้าเอง ตรงนี้เราสามารถจะดึงข้อมูลมาจากสต็อกสินค้าของเรานะครับ เราสามารถที่จะคีย์รหัสเข้าไปตรงนี้ก็ได้นะครับหรือค้นหาก็ได้นะครับ ทุกส่วนนะครับ เราสามารถที่จะค้นหาได้ถ้าเกิดเรา กำหนด ให้ดึงมาจากแฟ้ม ต่างๆนะครับเราจะมีเขาเรียกว่ามีคีย์ของแต่ละแฟ้ม นะครับไว้เพื่อที่จะดึงข้อมูลหรือเป็นรหัสในการดึงข้อมูลมานะครับเช่นเดียวกันถ้าเกิดตรงนี้ เราดึงข้อมูลมาจากรหัสสินค้าหรือคลังสินค้านะครับ field นี้ผมจะกำหนดให้เป็นคีย์ของ คลังสินค้าฉะนั้นคีย์ของคลังสินค้าเนี่ยเราสามารถที่จะกรอกรหัสของสินค้าลงไปก็ได้นะครับแล้วก็ค้นหาก็ได้กด F8 list ขึ้นมานะครับค้นหาว่าสินค้าที่เราต้องการที่จะรับนะครับข้อมูลในสต็อกเนี่ยนะครับเราก็คีย์มานะครับคีย์รหัสหรือดึงข้อมูลมานะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราสามารถที่จะสแกนด้วยบาร์โค้ดก็ได้นะครับอันนี้ ต่อมาก็คือชื่อของสินค้าเนี่ยรายการตรงนี้ครับก็จะขึ้นเองอัตโนมัตินะครับอันนี้สินค้าที่แสดงขึ้นมาเนี่ยก็คือ เราได้ใส่ข้อมูลไว้ในสต็อกเรียบร้อยแล้วนะครับรายละเอียดของสินค้าเรียบร้อยแล้วหากเราสแกนปุ๊บนะครับหรือคีย์รหัสปุ๊บ มันจะไม่ขึ้น ในเรื่องของชื่อสินค้าหรืออะไรพวกนี้นะครับก็แสดงว่าสินค้า รายการนั้นเนี่ยเรายังไม่ไปเพิ่มในเรื่องของ ข้อมูลสินค้าในสต็อกของเรานะครับ ทีนี้ในส่วนของจำนวนนะครับจำนวนที่เราจะรับเข้านะครับตรงนี้เราสามารถที่จะระบุได้นะครับว่า เมื่อกี้เนี่ยผมคีย์รหัสลงไปนะครับแล้วจำนวน1เนี่ยขึ้นมาทันทีโดยที่เราไม่ต้องกรอกนะครับอันนี้เป็น standard นะครับแต่ถ้าเกิดว่าสินค้าของเราเรารับเข้ามามากกว่า1นะครับเราก็แค่ใช้เมาส์ไปคลิกแล้วก็เปลี่ยนจำนวนนะครับว่าเรารับเข้ามาเท่าไหร่นะครับส่วนหน่วยก็จะขึ้นเองอัตโนมัตินะครับราคาตรงนี้นะครับหากเรากรอกรายละเอียดในใบ ไม่ใช่ในใบ หากเรากรอกรายละเอียดในสต็อกในเรื่องของราคาต้นทุนนะครับราคาก็จะเด้งขึ้นมาเองอัตโนมัตินะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้กรอกนะครับหรือราคาตอนเรารับเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงนะครับโดยที่เรายังไม่ได้ไปแก้ราคาต้นทุนเนี่ยเราก็สามารถที่จะกรอกข้อมูลในหน้าบิลนี้ได้เลยนะครับกรอกข้อมูลในหน้าบิลนี้ได้เลยหลังจากกด enter นะครับโปรแกรมก็จะคำนวณให้เองอัตโนมัตินะครับแล้วเราก็สามารถที่จะเลือกรายการลำดับต่อไปได้ทันทีนะครับลำดับต่อไปได้ทันที อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ผมจะ ลองกรอกให้ทุกคนได้เห็นนะครับกรอกให้ทุกคนได้เห็นอันนี้เราเลือกนะครับจะดูจากชื่อก็ได้นะครับจะดูจากชื่อก็ได้หรือค้นหาก็ได้แต่บอกแล้วว่าหากเรามีตัวสแกนบาร์โค้ดนะครับหรือมีบาร์โค้ดอยู่นะครับเราสามารถสแกนเนี่ยการทำงานของเราก็จะเร็วขึ้นนะครับการทำงานของเราก็จะเร็วขึ้น นะครับตัวเลขต่างๆนะครับ ก็จะคำนวณได้อย่างถูกต้องแล้วก็แม่นยำนะครับสังเกตด้านหลังนะครับอันนี้ผมทำให้ดูก็คือตัวเลขข้างหลังที่เขียนว่าสต็อกปัจจุบันเวลาเราเรียกรายการสินค้าขึ้นมานะครับ ก็จะแสดงในเรื่องของสินค้าคงเหลือในสต็อกปัจจุบันให้เราเห็นนะครับให้เราเห็นแล้วก็ ตอนนี้เรายังไม่ได้บันทึกนะครับเมื่อเราบันทึกข้อมูลนะครับจำนวนที่เรารับแต่ละรายการก็จะวิ่งเพิ่มเข้าไปเองอัตโนมัตินะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเห็นในส่วนของสต็อกเนี่ยนะครับมีการติดลบนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยหากเรายังไม่ได้รับสินค้าเข้านะครับถามว่าเราขายได้ไหมเราขายได้นะครับ ก็จำนวนในสต็อกก็จะติดลบหลังจากที่เราไปเพิ่มจำนวนสินค้าก็คือเรารับเข้าสินค้า มากกว่าที่เราติดลบไปก็จะทำการหักลบให้เองอัตโนมัตินะครับตรงนี้ นะครับโอเคแล้วก็มาดูข้างล่างนะครับรายการนะครับรายการรับสินค้าเข้าต่อหนึ่งคู่ค้าหรือต่อ1บริษัทเนี่ยสามารถรับรายการได้ประมาณ20รายการนะครับ ก็คือเราใช้แบบฟอร์มเป็นกระดาษ A4 นะครับแล้วก็ ยอดสุทธินะครับแล้วก็สินค้าที่ซื้อมามีภาษีหรือเปล่านะครับเราก็สามารถระบุได้นะครับถ้าไม่มีเราก็ไม่ต้องใส่ 7% ถ้ามีก็ใส่ 7% ก็จะคำนวณแล้วก็จะแปลงค่านะครับ หรือเรียกว่า transfer ให้เป็นภาษาไทยเองอัตโนมัติตรงนี้จะแปลงจากยอดรวมทั้งสิ้น ให้เป็นภาษาไทยนะครับซึ่งโปรแกรมจะแปลงเองนะครับซึ่งการทำงานตรงนี้ก็จะ แม่นยำนะครับแล้วก็ถูกต้องแล้วก็ง่ายใช้งานง่ายเห็นไหมครับทุกคนนะครับหลังจากนั้นหากเรากรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็สามารถที่จะกดบันทึกได้นะครับกดบันทึก1ครั้งนะครับก็อันนี้ก็คือเป็นการเสร็จสิ้นในการรับสินค้าเข้านะครับหากมีสินค้าจากบริษัทอื่นที่เราได้รับเข้า มาหรือสั่งซื้อมาเพิ่มเราก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับแล้วข้อมูลตรงนี้เราสามารถที่จะ นำไปวิเคราะห์ได้ก็คือสรุปได้นะครับหากเราเรียกว่า report การรับสินค้าเข้าประจำวันประจำเดือนประจำปีอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็สามารถที่จะสรุปได้ว่าแต่ละบริษัทเนี่ยเรารับสินค้า อะไรมาบ้างนะครับหรือเจาะจงไปเฉพาะสินค้าแต่ละรายการก็ได้นะครับโอเค วันนี้เราก็ได้ข้อมูลแล้วก็วิธีการต่างๆในการใช้งานโปรแกรมแบบง่ายๆนะครับซึ่งฟังก์ชันก็ไม่ซับซ้อนนะครับผู้ใช้สามารถเรียนรู้การทำงานได้ง่ายสะดวกมากสามารถถ่ายทอดในเรื่องของความรู้นะครับให้เพื่อนร่วมงานสามารถทำงานร่วมกัน อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ตอนนี้นะครับใครที่สนใจต้องการที่จะ มีโปรแกรมระบบการจัดการด้านข้อมูลเนี่ยเอาไปใช้ในธุรกิจนะครับก็สามารถติดต่อได้นะครับตอนนี้ผมมีรายการพิเศษนะครับมีรายการพิเศษคือจัดโปรโมชั่นรายการพิเศษให้โดยที่ว่าโปรแกรมที่ผมทำในชุด เขาเรียกว่าในชุดพิเศษตรงนี้มีทั้งหมดเนี่ย16แบบนะครับ16แบบหรือถ้าเป็นเขาเรียกว่าเป็นแบบฟอร์มก็รายละเอียดต่างๆมีทั้งหมด16ฟอร์มนะครับ16แบบฟอร์มเนี่ย นะครับตอนนี้ผม ทำให้ ใน ให้ลูกค้า ใช้เนี่ย คือจัดโปรให้เลยจัดโปรให้เลยก็คือในเรื่องของ การใช้โปรแกรมแบบรายเดือนนะครับใครที่สนใจที่ว่าเราต้องการจะใช้โปรแกรมนะครับเป็นเดือนเดือนนะครับใช้เป็นเดือนเดือนก็คือค่าใช้จ่ายเป็นเดือนนะครับตอนนี้ผมก็ทำอยู่ที่เดือนละ 1,500 บาทนะครับอันนี้คือชุดที่ 1 ที่กำลัง ฮิตในการใช้งานนะครับหรือสามารถจะ เอาไปใช้งานโดยใช้เป็นระบบ standalone ก่อนก็ได้นะครับทดลองใช้เป็นเดือนนะครับเมื่อใช้ดีเราก็อาจจะใช้เป็นระบบ network ระบบแลนภายในองค์กรของเราได้อีกนะครับ ซึ่งชุด ระบบเดือนเนี่ยก็มีค่าใช้จ่ายเดือนละ 1,500 บาทนะครับผมสามารถที่จะติดตั้ง ออนไลน์นะครับติดตั้งออนไลน์ให้ แล้วก็มีการแนะนำการใช้งานให้พนักงานหรือผู้ใช้งานเนี่ยจนสามารถใช้งานได้ด้วยตัวเองนะครับแล้วก็ชุดที่2ก็คือชุด ถาวรเลยก็คือ ติดตั้งครั้งเดียวนะครับสามารถที่จะใช้ได้ตลอดไปเลย ในราคา ปกตินะครับปกติชุดถาวรหรือชุด lifetime เนี่ยนะครับก็คือ16แบบฟอร์มเหมือนกันนะครับแต่เป็น lifetime คือสามารถใช้งานได้ตลอดอายุการใช้งานนะครับปกติผมทำราคาอยู่ที่ 12,800 นะครับแต่ตอนนี้นะครับหากใครโทรเข้ามาหรือต้องการนะครับผมให้ราคาพิเศษอยู่ที่ 9,800 บาทนะครับก็ใครสนใจก็รีบทักเข้ามาได้โทรเข้ามาได้นะครับตามเบอร์โทรที่ให้ไว้แล้วก็สามารถที่จะเรียนรู้ในเรื่องของเทคนิคการใช้งานในแต่ละ ช็อตนะครับทั้ง16ช็อตเนี่ยก็สามารถเรียนรู้ได้ผ่าน YouTube ก็ได้นะครับผ่าน YouTube ก็ได้ผ่านวิดีโอคอลก็ได้นะครับ ก็ทำให้ผู้ใช้เนี่ยสะดวกจะ ย้อนกลับมาดูกี่รอบก็ได้นะครับเพื่อความเข้าใจในการทำงานมากขึ้นนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากนะครับทุกคนไว้นะครับแล้วก็ติดตามในคลิปต่อๆไปทั้งหมดนะครับที่ทำก็มี16คลิปก็คือ16 EP นะครับ EP นี้ก็เป็น EP ที่5นะครับในส่วนของใบรับสินค้าเข้าสต็อกนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับผม